เมนูสยองของญี่ปุ่นที่ต่างชาติเห็นจะต้องร้องจ้าก เรามาลองดูกันนะครับ ว่าน่ากินขนาดไหน อันดับแรกนะครับ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนากาโนะทำจากตัวอ่อนแมลงที่อาศัยอยู่ใน น้ำสะอาด อาจจะเอามาอบซอสและทอดกรอบเพิ่มรสชาติให้อร่อยได้นะต่อมานะครับเป็นการนำตั๊กแตนยักษ์มาตุ๋นกับซอสถั่วเหลืองหวานหอม ซึ่งคล้ายกับตั๊กแตนทอดบ้านเรานั่นเองนะใครอยากชอบนี่ก็ลองดูนะฮะ ต่อมาเป็นปลาปักเป้าครับที่มีพิษสำหรับพ่อครัวที่ต้องทำเนี่ยต้องมีใบเซอร์ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคนทานก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ เพราะพิษมันค่อนข้างเยอะมากจริงๆแต่เนื้อเขาบอกว่าอร่อยมากเป็นปลาขาวเต้นครับก็คงคล้ายๆกับกุ้งเต้นบ้านเรานะฮะก็จะเอามาตอกไข่ดิบแล้วก็คนๆแล้วก็กินไปเลยดิบๆนะฮะดิ้นอยู่ในปากเหมือนกุ้งเต้นบ้านเราอะฮะต่อมาเป็นตัวอ่อนของผึ้งนะครับเขาบอกว่าเป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญมากเลยสำหรับหมู่บ้านของญี่ปุ่นที่อยู่บนเขานะน่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อมานี้เราเห็นในหนังญี่ปุ่นบ่อยนะครับเป็นนัตโตะถั่วเน่านะครับ ก็จะกินเป็นอาหารเช้าสำหรับคนญี่ปุ่นเขานิยมกันมากเลย คล้ายๆกับปลาร้าบ้านเรามั้งเนี่ย นี่จะเป็นปลาร้าญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือปลาหมึกหมักเกลือของญี่ปุ่นนั่นเองเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนปลาร้าบ้านเรามากนะฮะอย่างนี้ต้องน่าลองชิมดู ต่อมาเป็นเนื้อปลาวาฬกับเนื้อปลาโลมานะครับ จริงๆก็ไม่น่ากินนะสงสารมันมันออกจะน่ารัก แต่ว่าเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นมากๆเลยครับเนื้อปลาโลมา ต่อมาเป็นเนื้อม้านะครับแล่บางๆกินเป็นซาซิมิโบเป็นที่นิยมมากนะรสชาติเขาบอกว่านุ่มมากอันนี้ อันนี้สุดยอดมากครับ เป็นถุงรังไข่ของปลานะครับก็เป็นที่เก็บอสุจิของปลานั่นเองนะฮะก็น่ากินไปอีกแบบหนึ่งนะ